อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสรัญญาจิตบรรจง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสอง เลขที่ สามสิบห้า โรงเรียนปัญญาสารธรรมมูลนิธิ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอผลงานรายวิชาวิทยาศาสตร์การออกแบบของคุณครูปัทมารณการค่ะ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าเซรั่มน้ำมันมะพร้าว สรรพคุณช่วยบำรุงให้ผิวหน้าและผิวกายหอมนุ่มชุ่มชื้น ลดปัญหาผิวแห้งกร้าน วิตามินซีช่วยบำรุงให้ผิวขาวอย่างเป็นธรรมชาติ และวิตามินอียังช่วยฟื้นฟูผิวหลังออกแดดให้กลับสู่สภาพปกติ วิธีใช้ใช้ทาบำรุงผิวหน้าและผิวกายหลังอาบน้ำ หรือใช้ทาบำรุงเส้นผมหลังสระดัดหรือทำสีโดยไม่ต้องล้างออก ช่วยลดปัญหาผมเสียแตกปลายขาดหลุดร่วง หรือช่วยให้ผมมีน้ำหนักอย่างเป็นธรรมชาติ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์